ชนเผ่าคอนยัค นักล่าหัวมนุษย์แห่งโลกยุคปัจจุบัน หากเอ่ยถึงรัฐนาคาแลนด์หรือนากาแลนด์ซึ่งเป็นรัฐหนึ่งของประเทศอินเดียที่มีชนเผ่าย่อยๆอาศัยกันอยู่มากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นจะพบว่ามีชื่อของชนเผ่าคอนยัครวมอยู่ด้วย หากแต่ว่าชื่อของชนเผ่านี้อาจจะมีอีกหลายคนบนโลกที่ยังไม่เคยได้ยินชื่อ หรือรับรู้ถึงการมีตัวตนของชนเผ่าเก่าแก่กลุ่มนี้มาก่อน แต่สำหรับชาวอินเดียแล้ว เมื่อพวกเขาได้ยินชื่อของชนเผ่านี้ขึ้นมาครั้งใด ก็จะทำให้หลายคนเกิดความรู้สึกหวาดผวาแทบจะทุกครั้งไป ซึ่งนั่นก็ไม่ได้แตกต่างไปจากการที่คนทั่วไปได้ยินชื่อของกลุ่มก่อการร้ายรายใหญ่จากในข่าวสารของยุคปัจจุบัน ชื่อของชนเผ่าคอนยัคนั้นราวกับเป็นชื่อแห่งความตาย หรือเป็นชื่ออันตรายที่ผู้คนไม่ค่อยอยากจะได้ยินนัก อีกทั้งชาวบ้านทั่วไปก็มักจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ตนเองต้องเฉียดเข้าไปใกล้กับพื้นที่ของชนเผ่ากลุ่มนี้เด็ดขาด เพราะผู้คนในชนเผ่าคอนยัคเปรียบเสมือนกับเป็นปีศาจนักรบในคราบมนุษย์ที่มีความเหี้ยมโหดอำมหิต ผสมไปกับความบ้าคลั่งเกินกว่าที่ใครจะคาดเดาได้ หรือหากผู้ใดก็ตามที่คิดจะย่างกรายเข้าไปเยือนดินแดนแห่งรัฐนากาแลนด์ ต่างก็ต้องพึงระวังตัวเอาไว้ให้ดี เพราะไม่มีสิ่งใดเลยที่จะรับประกันได้ว่า พวกเขาจะได้เดินทางกลับออกมาอย่างปลอดภัย ภายในดงทึบแห่งป่าของรัฐนากาแลนด์ ที่นี่เป็นที่ซุกซ่อนตัวของชนเผ่าคอนยัคที่ยังคงสืบทอดประเพณีโบราณของชนเผ่าตนเองมาอย่างต่อเนื่องจวบจนถึงในยุคของโลกสมัยใหม่ ซึ่งประเพณีที่ว่านี้ก็คือ ประเพณีการสังเวยชีวิตศัตรูมอบให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยวิธีการตัดศีรษะมนุษย์อย่างอำมหิตเลือดเย็น ไม่ว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแค่ไหน แต่พวกเขาก็ยังคงความเหี้ยมโหดเอาไว้ดังเช่นที่เคยเป็นมา ด้วยการรักษาพิธีกรรมฆ่าตัดหัวอยู่เช่นเดิม ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์แห่งวัฒนธรรมของเผ่าตนต่อไปอย่างไม่จบสิ้น แม้ว่าสิ่งที่พวกเขากระทำนั้น จะถูกทางรัฐบาลของอินเดียประกาศสั่งห้ามนับครั้งไม่ถ้วนแล้วก็ตาม ด้วยวัฒนธรรมและพิธีกรรมที่ดูโหดร้ายป่าเถื่อนเช่นนี้ ทำให้ผู้คนในยุคสมัยปัจจุบันจำนวนมาก ต้องเกิดความรู้สึกประหลาดใจ เพราะไม่น่าเชื่อว่าจะยังมีเรื่องราวอันโหดร้ายสยองขวัญของคนเผ่ายุคโบราณ คงเหลือสืบทอดมาจนถึงโลกในยุคสมัยใหม่เช่นนี้ได้ อย่างไรก็ตาม พวกชนเผ่าคอนยัคก็ได้ถูกทางการจำกัดให้อยู่เพียงแค่บริเวณภายในพื้นที่ของรัฐนากาแลนด์เท่านั้น โดยนับได้ว่าพื้นที่อาณาเขตของบริเวณดินแดนแห่งนี้ เป็นที่อยู่อันเก่าแก่ของชนเผ่าโบราณมาเนิ่นนานนับร้อยปี หรือหลายศตวรรษ และคงไม่ผิดนัก หากจะเรียกพวกเขาว่าเป็นชนเผ่านักรบโบราณแห่งโลกสมัยใหม่ เพราะชนเผ่าคอนยัคถูกปลูกฝังให้รู้จักเพียงแค่การฆ่า การรุกราน และการทำลายล้าง มากกว่าการเดินหน้าเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมดั้งเดิม เพื่อปรับตัวเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองตามยุคสมัย สัญชาตญาณนักล่าที่ถูกสืบทอดต่อๆกันมาในชนเผ่าคอนยัคนั้น ทำให้พวกเขามักจะรอคอยจังหวะและหาโอกาสบุกทำลายล้างหมู่บ้านอื่นๆ โดยพวกเขาสามารถที่จะลงมือฆ่าคนได้แทบทุกชนเผ่า หรือทุกสิ่งที่อยู่ขวางหน้า ไม่เว้นแม้แต่กับชนเผ่าแชง ที่เปรียบเสมือนกับเป็นชนเผ่าพี่น้อง ซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขแห่งดินแดนกานาเฉกเช่นเดียวกันกับพวกเขา ประเพณีอันเลื่องชื่อของชนเผ่าคอนยัค คือการออกไล่ล่าตัดศีรษะฝ่ายศัตรู ด้วยอาวุธที่เป็นมีดพระคมกริบ ซึ่งถูกเรียกว่าเดโอส อันเป็นอาวุธประจำกายที่น่ากลัวของชนเผ่านี้ ประเพณีการออกล่าหัวมนุษย์ของชนเผ่าคอนยัคเป็นที่กล่าวขวัญอย่างมาก จนทำให้ผู้คนต่างพากันหวาดกลัวไปทั่ว แม้แต่ในยุคสมัยของการล่าเมืองขึ้นที่ประเทศอังกฤษยังคงเป็นมหาอำนาจทางการสงคราม ซึ่งกระทั่งทหารอังกฤษเองก็ยังไม่สามารถล่วงล้ำเข้าไปในดินแดนของชนเผ่าคอนยัคได้ พวกทหารอังกฤษจะหลีกเลี่ยงการรุกล้ำเข้าสู่ดินแดนแห่งนี้ เพราะนอกจากจะเป็นการเอาชีวิตของทหารเป็นๆไปทิ้งให้เป็นศพไร้หัวจนเกลื่อนกลาดพื้นที่แล้ว พวกทหารอังกฤษก็ยังไม่เคยได้อะไรกลับมาจากดินแดนของชาวเผ่าคอนยัคเลย หรือแม้แต่การใช้กลวิธีอันแยบคายที่ครั้งหนึ่งกลยุทธ์นี้เคยทำให้อังกฤษสามารถเอาชนะราชวงศ์ชิงของจีนจนสำเร็จมาแล้ว นั่นคือยุยงให้ชนเผ่าพื้นเมืองหันมาปลูกและเสพฝิ่น เพื่อเป็นการบ่อนทำลายความเข้มแข็งของชนเผ่าดั้งเดิม แต่กลยุทธ์นี้กลับไม่สามารถทำลายพฤติกรรมและความรุนแรงแข็งกร้าวของชนเผ่าคอนยัคได้อยู่ดี แม้แต่กำลังและความพยายามของทางการอินเดียเองก็ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมการฆ่าตัดคอของพวกชนเผ่าเก่าแก่ดั้งเดิมนี้ได้ ซึ่งไม่ว่าทางการจะพยายามกดดันอย่างไร แต่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนั้นก็เป็นเพียงแค่การบีบให้เผ่าคอนยัคหลีกเลี่ยงการฆ่าตัดคอเหยื่ออย่างเปิดเผยเหมือนเช่นแต่ก่อน เป็นมาลักลอบกระทำการสังหารเหยื่ออย่างหลบๆซ่อนๆเท่านั้น ในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ทางการอินเดียจะคอยสอดส่องอย่างเข้มงวด เพื่อไม่ให้มีวัฒนธรรมการทำร้ายมนุษย์ด้วยกันเอง แต่อย่างไรก็ตาม หลายคนยังเชื่อว่า ชาวคอนยักก็ยังคงยึดมั่นที่จะสืบทอดประเพณีการตัดหัวต่อไปอย่างไม่ลดละ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำการตัดคอกันอย่างโจ่งแจ้งเอิกเกริกเหมือนดังเช่นแต่ก่อนก็ตามที ทั้งนี้ก็เพราะมีการพบว่ามีการนำเอาซากหัวกะโหลกของมนุษย์ไปซุกซ่อนเอาไว้ในป่า จนในที่สุดกองกะโหลกเหล่านั้นก็เพิ่มมากขึ้นจนกลายเป็นกองพะเนิน ซึ่งกองหัวกะโหลกมนุษย์จำนวนมากนี้ ไม่ว่าใครได้มาเห็นเข้า ก็มักจะต้องตกตะลึง ติดตาและหวาดผวาไปตามๆกัน ความคุ้นเคยในการออกไล่ล่าฆ่าคนและวินาทีแห่งความตายทำให้พวกชาวเผ่าคอนยัครู้สึกชินชากับการได้เห็นกองเลือดซากศพและภาพของมนุษย์ที่กำลังถูกสังหาร และนั่นก็ย่อมทำให้พวกเขาสามารถออกล่าศีรษะมนุษย์ได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่รู้สึกสนใจใยดีกับคำร้องขอชีวิตใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าเหยื่อทุกคนที่กำลังถูกสังเวยชีวิตต่างก็พยายามที่จะอ้อนวอน แต่ทว่าคำอ้อนวอนร้องขอชีวิตอย่างน่าสังเวชใจนั้นก็ไม่ได้ถูกแยแสแม้แต่น้อย อีกทั้งอาวุธที่อยู่ในมือของชาวเผ่าคอนยัคเลื่องชื่อมากว่ามันสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วอยู่เสมอในยามที่ต้องลงมือสังหารเหยื่อ โดยว่ากันว่ายังไม่ทันสิ้นเสียงคำขอชีวิตเหยื่อทั้งหลายก็ได้หมดลมหายใจไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นอีกไม่นานนักศีรษะของเหยื่อก็จะถูกบั่นออกจากคอด้วยเดโอสอาวุธประจำกายอันคมกริบ ชาวเผ่าคอนยัคจึงถูกร่ำลือกันว่าพวกเขาสามารถทำให้เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายสิ้นใจได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วราวกับเป็นเพียงสายลมมรณะที่พัดผ่าน ต่อมาเหตุการณ์เหล่านี้ก็ได้ถูกนำมาตีแผ่จนกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนขวัญที่โด่งดังในช่วงราวเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีค.ศ. 1991 เมื่อชาวเผ่าคอนยัคกว่า 600 คนที่มาพร้อมกับอาวุธในมือไม่ว่าจะเป็นปืนดาบคาบศิลาแบบโบราณหรือที่รู้จักกันดีว่าปืนแก๊ปและเดโอสมีดพระเพชฌฆาตที่สามารถปลิดชีวิตเหยื่อได้อย่างรวดเร็วจนขึ้นชื่อ พวกเขาต่างพากันบุกเข้าสู่เทือกเขาทอบิวเพื่อหมายฆ่าทำลายล้างชนเผ่าแชงให้สิ้นซาก ในเหตุการณ์ครั้งนั้นชนเผ่าแชงแต่ละคนต่างก็ต้องวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศละทางโดยหวังเพียงแค่ต้องการจะเอาชีวิตรอด แต่กองทัพมัจจุราชล่าหัวมนุษย์ก็บุกถาโถมเข้าใส่ราวกับเป็นพายุแห่งความตายที่บ้าคลั่ง ซึ่งสุดท้ายแล้วพื้นที่ที่ถูกบุกเข้ามานี้ก็เหลือทิ้งไว้แต่เพียงภาพอันน่าอเนจอนาถและสยดสยอง เพราะมีศพและศีรษะของมนุษย์กองเกลื่อนอยู่เต็มพื้นที่ของหมู่บ้าน ต่อมาในภายหลัง ข่าวนี้ก็ได้ถูกนำมาเผยแพร่จนโด่งดังไปทั่วโลก แต่ทว่ารัฐบาลอินเดียก็ดูจะไม่ได้ให้ความใส่ใจหรือตกใจเท่าใดนัก เพราะไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับพวกเขาแต่อย่างใด อีกทั้งหลายฝ่ายต่างก็รู้กันดีอยู่แล้ว ซึ่งนอกจากทางการจะไม่ได้ให้ความสนใจกับเหตุการณ์นี้แล้ว ทางการของอินเดียยังไม่อยากแม้แต่จะเอ่ยถึงหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวมากนัก ด้วยเกรงว่าทางรัฐบาลของตนจะต้องพลอยเดือดร้อนตามไปด้วย เพราะทุกคนต่างก็รู้กันดีว่าสำหรับชาวเผ่าคอนยักนั้น นอกจากจะมีความเหี้ยมโหดและมีความอำมหิตผิดมนุษย์มนา ที่สำคัญที่สุดคือ ยังเป็นชนเผ่าที่รุนแรงแข็งกร้าว และไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้อีกด้วย ถึงแม้ว่าทางการของอินเดียจะไม่ให้ความสนใจกับเหตุการณ์นี้ แต่เมื่อข่าวของเหตุการณ์ของความป่าเถื่อนนี้ได้ถูกเผยแพร่จนเป็นที่รู้กันไปทั่วโลก นั่นก็ทำให้ชื่อของเผ่าคอนยัคได้รับความสนใจจากผู้คนขึ้นมาทันที ผู้คนที่ได้รับรู้ข่าวต่างก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อการกระทำอันป่าเถื่อนเช่นนี้มากมาย และยังเกิดเป็นคำถามตามมาอีกว่าทำไมชาวเผ่าคอนยัคถึงได้มีใจคอที่เหี้ยมโหดอำมหิตเกินกว่ามนุษย์ทั่วไป อีกทั้งทำไมรัฐบาลของอินเดียจึงไม่สามารถจัดการกับเรื่องนี้ให้ยุติลงได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร สิ่งที่รัฐบาลอินเดียทำได้ดีที่สุดก็ยังเป็นแค่การจำกัดเขตที่อยู่ของชาวคอนยัคให้อยู่ได้เพียงแค่ในรัฐนากาแลนด์เท่านั้น เนื่องจากที่นี่เป็นดินแดนที่มีหลากหลายชนเผ่าย่อย อันมาจากรากเหง้าของชาวกานาเช่นเดียวกัน จุดเริ่มต้นของประเพณีล่าหัวมนุษย์อันสุดอำมหิตแห่งยุคโบราณดั้งเดิมนั้น มีไว้ใช้สำหรับเป็นบททดสอบพวกบรรดาเด็กหนุ่มชาวคอนยัค โดยหากว่าผู้ใดที่สามารถตัดศีรษะของฝ่ายศัตรูมาสังเวยให้แก่พวกชนเผ่าได้ ก็จะถือว่าเด็กหนุ่มผู้นั้นเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว พร้อมๆกับได้รับการยอมรับว่าเป็นนักรบที่มีพละกำลังและความกล้าหาญ รวมไปถึงยังมีความเชื่อกันภายในเผ่าอีกว่า จิตของมนุษย์อยู่ที่สมอง ส่วนวิญญาณจะอยู่ที่ก้านคอ ดังนั้นหากผู้ใดสังหารและตัดศีรษะของศัตรูออกมาได้ ก็จะได้รับซึ่งจิตและวิญญาณของศัตรูมาเป็นวิญญาณบริวารอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ทุกครั้งหลังการฆ่าตัดคอ ชนเผ่าคอนยัคก็มักจะนำศีรษะเหล่านั้นกลับมายังหมู่บ้านของตนเองด้วยเสมอ เพื่อเป็นการยืนยันให้คนอื่นๆในเผ่าได้รับรู้ถึงความเก่งกาจของตนเอง โดยจะร้องตะโกนชื่อของศัตรูออกมาดังๆ เพื่อให้ได้ยินกันไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เสมือนเป็นการประกาศศักดาให้เหล่าเพื่อนนักล่าหัวในเผ่าเดียวกันได้รับรู้ ก่อนที่จะนำเอาหัวเหล่านั้นมาทำพิธีกรรมเซ่นสังเวยต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกตนเคารพนับถือ การเซ่นสังเวยด้วยหัวมนุษย์เป็นความเชื่อเก่าแก่ที่สืบทอดต่อกันมาว่าจะนำมาซึ่งพลังอำนาจและโชคลาภต่างๆ ตลอดจนช่วยทำให้พืชผลที่เพาะปลูกเอาไว้ในหมู่บ้านจะมีความอุดมสมบูรณ์ นอกจากศีรษะศัตรูที่ได้นำกลับมายังหมู่บ้านแล้ว ยังมีความเชื่อกันอีกว่า เส้นผมของสตรีที่เป็นของชนเผ่าคู่อริ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างบารมีให้แก่ชนเผ่าของตน หรือยิ่งได้มาทั้งหัว ก็จะยิ่งเป็นการเสริมบารมีให้มากยิ่งขึ้นไปอีก นั่นจึงทำให้การบุกสังหารในทุกๆ ครั้ง ผู้หญิงก็จะต้องตกเป็นเป้าหมายไปด้วยโดยปริยาย มีการบอกเล่ากันมาว่า ชนเผ่าที่ปกครองแบบราชันแห่งหมู่บ้านลองวา คือสุดยอดของชนเผ่าล่าหัวมนุษย์ที่มีความเหี้ยมโหดอำมหิตมากถึงที่สุด จากเหล่าชนเผ่าคอนยัคทั้งมวลเลยก็ว่าได้ โดยพวกเขาก็จะมีหัวหน้าชนเผ่าที่ได้รับคำเรียกขานกันว่า แอง ประเพณีแห่งการตัดหัวยังคงมีต่อไปอย่างไม่จบสิ้น แม้ว่าโลกของเราจะมาไกลถึงเพียงนี้แล้วก็ตาม แต่เชื่อกันว่า หากเมื่อใดก็ตามที่ยังได้มีผู้พบเห็นเด็กหนุ่มชาวคอนยัคใส่สร้อยคอที่มีหัวกะโหลกเงินอยู่ นั่นคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่า พวกชาวเผ่าคอนยัคนั้นก็ยังไม่ได้หายไปไหน และพวกเขาก็ยังคงสืบทอดประเพณีการออกล่าหัว ด้วยความกระหายในการฆ่าตัดคออยู่อย่างเงียบๆท่ามกลางดงป่าทึบแห่งกานาแลนด์ ที่ไม่ว่าใครก็ไม่ควรพลัดหลงเข้าไปรุกล้ำดินแดนอันน่าสะพรึงเช่นนี้ สำหรับในปัจจุบันนี้ นากาแลนด์ก็ยังถือว่าเป็นเขตควบคุมพิเศษทางการของอินเดียที่ไม่ปรารถนาให้คนภายนอก โดยเฉพาะชาวต่างชาติได้เข้ามารับรู้เรื่องราวของชาวนากามากนัก หรือแม้แต่คนอินเดียเองก็ยังต้องขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษ นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่โลกภายนอกนั้น แทบจะไม่ได้รับรู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของนากาแลนด์